ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยครับ
เวลา 8 นาฬิกา
ธง ทราบขบวนรถเทียบชานชาลาที่1ครับเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่136รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับที่เวลา 8:04 น.มีตั๋วใช้การโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนะครับเราใช้การโดยสารชานชาลาที่1ครับ ชานชาลาที่1อีกสักครู่จะเป็นรถเร็วที่136ต้นทางจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มีตั๋วใช้การโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดรอการโดยสารชานชาลาที่1นะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้การโดยสารนะครับผู้โดยสารโปรดรอการโดยสาร บริเวณที่ป้ายพนักงานจัดตั้งไว้นะครับขอความร่วมมืออนุญาตผู้โดยสารนะครับอย่าได้ขึ้นไปส่งบนขบวนรถนะครับ มีตั๋วใช้การโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอการโดยสารชานชาลาที่1ครับ
วันนี้นะครับหมู่คณะนักเรียนนะครับจากโรงเรียนวัดหลวงวิทยาครับ เดินทางกับขบวนรถเร็ว136นะครับวันนี้ น้องๆไปร่วมแข่งขันกีฬานะครับ ก็ขอให้น้องๆนะครับได้นำชื่อเสียงมาที่จังหวัดเรานะครับ นำชื่อเสียงมา สู่ชัยชนะมาสู่จังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ เห็นคุณครูรู้ให้ฟังว่าเป็นกีฬาเกี่ยวกับการกุศลนะครับ ก็ขอให้ชิงชัยนะครับแล้วก็ขอให้เป็น แต่คว้าชัยชนะมาสู่จังหวัดเรานะครับ
การยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ การยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
พี่สับเปลี่ยนตอนไหนอ่ะ โอเคออกตอนไหนล่ะออกหลังนี้เลยไหม ไม่มีหลัง141เนาะ141วันนี้ตามนะพี่ ดูดีๆแล้วถามนายดีๆเอา ไงเป็น GA อ่ะ ไม่ใช่หัว139วนต่อวนหมุนทำต่อนะ ไงเป็น GA อ่ะ เป็น4528ครับ วันนี้โดยสารทั่วไปเนี่ยมีแค่3คันนะครับถ้าเป็นชั้น3นะครับชั้น2อยู่ท้ายขบวนนะครับ ส่วนคันที่7ที่8ของเราจะเป็นหมู่คณะนะครับที่กำลังจะเดินมาถึงตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ลงมาต้อนรับแล้วนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนที่ท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถตั้งให้ครบถ้วน ขบวนรถจะเทียบชานชาลาที่ในขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่136รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพเที่ยวกำหนดเวลา 8:04 น.ท่านผู้โดยสารที่ได้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของสัมภาระของท่านคืนจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับท่านที่มาส่งญาติของท่านนะครับขอความกรุณาอย่าขึ้นไปส่งบนขบวนรถผ่านพลังมาท่านอาจได้รับอันตรายได้ครับ สถานีศรีสะเกษในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่โชคดีที่นี่สถานีศรีสะเกษขอขอบคุณครับ
เราไม่ต้องรีบขึ้นรีบอะไรนะครับเพราะว่าเวลามีเยอะแยะนะครับน้องๆก็ไปแข่งกีฬานะครับน้องๆจากโรงเรียนวัดหลวงวิทยาใช้รถ2คันหน้าเลยนะครับวันนี้2คันท้ายของชั้น3นะครับขออภัย
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ
เสียงจากเครื่องประกาศอัตโนมัติจาก ตัวจอที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ เนี่ยคงปรับปรุงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไม่ 100% นะครับสำหรับเครื่องขายเครื่องอ่านประกาศอัตโนมัตินะครับ แจ้งเวลาอัตโนมัติแล้วก็มีการประกาศด้วยเสียงด้วยนะครับประกาศก็เตือนใจเกี่ยวกับ การโดยสารแล้วก็เรื่องทั่วไปนะครับ เรื่องการซื้อตั๋วโดยสารแล้วก็เรื่องข้อเตือนใจทั่วไปนะครับในตัวของเครื่องประกาศนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มใช้เพลงใหม่แล้วนะครับของเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับวันนี้ยังใช้เพลงเอาให้หลงอยู่นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเพลงใหม่แล้วนะครับวันศุกร์ที่27นะครับ ชื่อเพลงว่าตบสั่งสอนนะครับ136พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มใช้พรุ่งนี้นะครับ อ้าวกดผิดขออภัย อ๋อ28นะครับ เช้าวันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์นะครับขออภัยนะครับเช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ที่28นะครับจะเป็น136เที่ยวแรกนะครับที่ใช้เพลงตบสั่งสอนนะครับ28นะครับขออภัย136เที่ยวแรกนะครับใช้เพลงนี้นะครับรถออกสีเกตนะครับ ขึ้นการโดยสารให้เรียบร้อยนะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์นะครับ
ขณะนี้เราเป็นปลายทางสถานีสัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่136เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอุทุมพรพิสัย สถานีห้วยทับทัน สถานีสำโรงทาบเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ ที่นี้สถานีศรีสะเกษขอขอบคุณครับ
เดี๋ยวโบกมือกัน บ๊ายบายครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ โอเคหมดละอันนี้โดยสารทั่วไปครับชั้น2น้ำพัดลม เอ้ากดไม่ทัน <laughs>